เขาดูเขาจะไปยังไง รถรางขึ้นเที่ยววัดห้วยปลากั้ง ฟรีครับไม่จ่ายตังค์ ส่วนด้านนู้นเป็นลานจอดรถ
ไปไหนนะ
เป็นลานจอดรถล้างรถฟรี
ขึ้นไปบนเลย รถล้างไปขึ้นไปส่งบนบนไป
มาวัดห้วยปลากั้งมาล้างรถฟรี เออ ลาดหน้าลาดหน้าก็ฟรีแต่แล้วมีตู้บริจาค นักท่องเที่ยวต่างชาติแต่ก่อนมีคนจีนเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีแล้วเนาะ
อืม
คนจีนบ่ค่อยมาแล้วมีฝรั่งอยู่สองคนช่วงนี้เรื่องอย่างจากโควิดเลยไม่มี ทางวัดห้วยปลากั้งตอนนี้กำลังทำโรงพยาบาล วันนี้ไม่ได้เป็นวันหยุดก็คนไม่ค่อยเยอะเสาร์อาทิตย์จะมีคนเยอะ ข้างหน้ามีคนจีนบริจาคสร้างให้เนาะ
ทำไมต้องปลากั้งอะแม่ปลาแบบปลามังกรอะไรอย่างนี้ได้เหรอ
อำเภอ
ชอบชอบปลา
ตำบลหมู่บ้านห้วยปลากั้ง ชื่อหมู่บ้านเขา
ชอบชอบปลามังกรมากกว่า
ไม่มีที่นี่เป็นบ้านห้วยปลากั้งหมู่บ้านเขา
ป
ปลาตัวเล็กๆอ่ะ
ปลาคาร์ฟเนี่ยห้วยปลาคาร์ฟเนี่ย
ไม่ใช่
ได้ไหม
ที่นี่มีปลากั้งอ่ะปลากั้งคือปลาหลิมอ่ะ ปลาช่อนอ่ะ
ถ้าในอนาคตชาวบ้านเขาเลี้ยงเป็นปลาคาร์ฟแทนเนี่ยจะมีสิทธิ์เปลี่ยนชื่อไหมแบบปลา
ร้าน ไม่มี
บ่มี
อันนี้เขาตั้งมาหลายพันปีแล้ว
บ่มี
ไปคุยกับเจ้าแม่
บ่มี
เขาไม่เปลี่ยน ถ้าเว้นแต่ภูซื้อมาแล้วให้เขาเลี้ยงอ่ะ ตัวละเป็นพันเป็นหมื่นนั่นนะเป็นแสนนั่นนะห้วยปลากั้ง ปลากั้งก็คือปลาหลิม
ครับผมใส่ไปได้เลยนะฮะ
เรียกอะไร
กี่ใบใบหนึ่งได้เลยนะครับผม
ปลากั้งคือปลาหลิมภู
หัวเปิด
อนุโมทนาบุญสาธุสาธุนะฮะ
ปลากั้งคือปลาหลิมปลาหลิมน้อย
ร่วมการสร้างโรงพยาบาลได้นะครับผมโรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้งนะฮะ ทำบุญสองร้อยบาทท่านจะได้รับอั่งเปาหนึ่งใบนะฮะ ในอั่งเปาก็จะมีลอตเตอรี่นะครับผมบรรจุไว้ไม่ให้เห็นเบอร์นะฮะ อ่าท่านใดอยากจะร่วมสร้างบุญนะครับผมก็มาทางนี้เลยนะฮะ
มาถึงแล้วเชิญด้านในกันได้เลยครับขอมากราบสักการะขอพรเจ้าแม่กวนอิมนะครับภายในเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่นี้มีลิฟต์โดยสารพาท่านขึ้นไปกราบสักการะขอพรเจ้าแม่กวนอิมชั้นที่ ยี่สิบห้าและ ยี่สิบหก ขึ้นไปขอพรเจ้าแม่กวนอิมด้านบนขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์เดี๋ยวเชิญด้านในกันได้เลยครับ ขึ้นไปขอพรเจ้าแม่กวนอิมด้านบนจะเป็นประติมากรรมปูนปั้นเกี่ยวกับชีวประวัติของเจ้าแม่กวนอิมและชมวิวเมืองเชียงรายระยะไกลครับด้านบนจะมีเจ้าแม่กวนอิมกับสลาการหินหยกแท้ประดิษฐาน
ไปเดินเอา
เดินขึ้นก็ไม่ได้เขามีลิฟต์ให้เดิน ด้านหน้านะกำลังสร้างโรงพยาบาลห้วยปลากั้ง ส่วนด้านหน้าเป็นวิวรอบๆตัวเมืองเชียงราย มองอยู่ชั้นยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบหก นี่มองจากตามมังกร แม่ทายไหม นั่งขึ้นทางไหน
ฮะขึ้นตรงพุ่น
งานลงเหรอ
ใครพอกับใครพอใครกลัวกับใครกลัวแบบละ
เสียวมาก
ใครพอกับใครพอ ข้ามทองวะ
นั่นคือตามังกรนะครับข้างล่างเห็นรูนะครับ ออกมองไปเจอด้านนอก อยู่รอบๆนะครับ ห้ามขึ้นด้านบนนะครับ ยังมีอีกชั้นหนึ่ง ลงแล้วยัง ลงแล้วยัง
ทำบุญสองร้อยรับลอตเตอรี่หนึ่งใบนะครับ ร่วมทำบุญปัจจัยเป็นค่าวัสดุอุปกรณ์นะครับเป็นค่าหินปูนทรายนะครับ ตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานขอพรเจ้าแม่กวนอิมนะครับตอนนี้เราอยู่ใต้ฐานเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่แล้วนะครับเจ้าแม่องค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากครับสร้างด้วยแรงอธิษฐานแรงศรัทธา เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่นี้นะครับสร้างขึ้นด้วยแรงอธิษฐานแรงศรัทธาของผู้คนมากมายนะครับตั้งจิตอธิษฐานขอพรเจ้าแม่กวนอิมกันได้เลยครับ
เมื่อกี้มองที่ตรงหน้าผากลงมานะครับ มีจะมีรู เจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมจะมีรู เออเขาเรียกตามังกร นัมโบไตซือไตโปกิโคกิวลัง กวางจักลิงกำกวางสีอิมผักสัก กาบ อากาศร้อนนะครับ ทุกอย่างนั่นกินได้ฟรีนะครับ แล้วแต่เราจะบริจาค หลังหลังจากขึ้นแล้วก็มีรถรับส่งรับขึ้นนะครับ มีสภาพห้องน้ำบรรยากาศโดยรวมๆกาแฟอาม่า ผัดไทยและราดหน้า อันนี้เขาจะพากลับลงไปด้านล่างนะครับ หรือเราไม่อยากเราก็เดินไปก็ได้ ไปดูของเปิด
ให้เขาไปลุ้นกันเองสองคน
เห็นไหมแม่ ไม่เห็น
ไม่เห็น
เจ้าหน้าที่แต่งตัวเหมือนเป็นพนักงานโรงแรม
เด็กดอยทั้งนั้นอ่ะตรงไรที่เขาดอยมานี่แหละ
อืม เขามีหอพักอยู่ข้างล่างไงนู่นไงภู ห้องพักเขาอยู่นั่นน่ะ เขามีเงินเดือนไงเดือนละหกพันหกพัน ทุกอย่างนี่ในนี้ทานฟรีที่ไหนทานฟรีก็จะเขียนป้าย มีโรงแรมด้วยไหมแฮมปูเห็นซ้ายมือป่ะ อะไรอะไร ตอนนี้จะลงไปด้านล่างเลยนี่ วัดด้านซ้ายไม่นอนเดี๋ยวก็เราก็จะออกไปแล้วครับ ลงถึงที่แล้วครับ
รางวัลที่หนึ่งฉันหายไปไหนเนี่ย โอ้อยู่นี่อยู่นี่ วันที่หนึ่งอยู่นี่
ก็ ล้างรถกับบริจาค เป็นใน ใน โอ้ย ฉีดขนาดนั้น
โอ้